รวม 4 สถานที่สุดแปลกบนโลกที่แปลกซะจนน่าไปเที่ยว 1. ภูเขาโรไรมา ภูเขาโรไรมา ถือได้ว่าเป็นการก่อตัวทางธรณีวิทยาที่เก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่งบนโลก มีอายุถึง 2,000 ล้านปีนับตั้งแต่ยุคพรีแคมเบรียน ซึ่งครั้งหนึ่งเคยเป็นที่ราบสูงหินทรายขนาดยักษ์ โดยใต้หินทรายนั้นมีก้อนหินเกรนิตขนาดมหึมาเป็นฐานสำหรับนักผจญภัยที่ต้องการไต่เขาลูกนี้ เพื่อขึ้นไปชมทิวทัศน์บนยอดเขานั้นหนทางที่ดีที่สุดก็คือการไต่ขึ้นบันไดตามธรรมชาติ จากผาฝั่งประเทศเวเนซุเอลา แต่สามารถเพิ่มความตื่นเต้นท้าทายที่มากกว่าได้จากการไต่ผาฝั่งประเทศบราซิล และไกอานาที่ทำการไต่ได้ยากกว่าอีกทั้งภูเขานี้ยังสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างภาพยนตร์จากพิกซาร์เป็นที่รู้จักกันมากในภาพยนตร์แอนิเมชันเรื่อง Up อีกด้วย 2. ประตูสู่นรกหรือ The Door to Hell เป็นหลุมที่ยุบตัวเนื่องจากโพรงหินปูนใต้ดิน ใกล้เมืองดิวสประเทศเติร์กเมนิสถานเกิดขึ้นโดยบังเอิญขณะที่มีการเจาะสำรวจก๊าซธรรมชาติ เมื่อปีพุทธศักราช 2514 โดยใต้พื้นดินแถบนี้เต็มไปด้วยหินปูนที่มีรอยแยกรอยแตกและโพรงใต้ดิน รวมกันแล้วถือว่าเป็นแหล่งสะสมตัวของก๊าซธรรมชาติแหล่งใหญ่แห่งหนึ่งของโลก การพังทลายของหลุมขนาด 70 เมตรนี้ได้เป็นช่องทางให้ก๊าซแทรกขึ้นมายังผิวโลก อันตรายจากก๊าซจึงต้องจุดไฟเพื่อทำการสลายก๊าซเหล่านี้ โดยคาดว่าคงจะดับได้ในไม่นาน แต่จนถึงปัจจุบันหลุมยักษ์นี้ก็ยังคงปล่อยก๊าซออกมาอย่างต่อเนื่องกว่า 40 ปีแล้ว 3. เกาะโซโคตราเป็นเกาะเล็กมากในประเทศเยเมน พิกัดอยู่ที่ปลายติ่งแหลมของทวีปแอฟริกาในมหาสมุทรอินเดีย ห่างจากประเทศโซมาเลีย 250 กิโลเมตร และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกไปเมื่อกรกฎาคม 2008 ที่ผ่านมา เดิมโซโคตราเป็นหมู่เกาะที่เป็นที่รู้จักกันในหมู่ชาวเรือมาเป็นเวลาหลายศตวรรษแล้วด้วยเพราะทรัพยากรพืชหลายชนิดที่ขึ้นเฉพาะที่นี่ที่เดียวในโลกเช่นดราก้อนบลัดหรือต้นเลือดมังกรที่ว่ากันว่ามีสรรพคุณรักษาได้สารพัดโรคก็มีที่นี่ที่เดียวนั่นเอง ไม่ทราบแน่ชัดว่าเป็นเพราะสภาพภูมิประเทศที่ค่อนข้างแห้งแล้งและเป็นเกาะเล็กๆ ที่แยกออกมาจากแผ่นดินใหญ่อยู่อย่างโดดเดี่ยวมาช้านาน และไม่ค่อยจะถูกรุกรานทรัพยากรธรรมชาติมากนัก หรือเพราะภูมิอากาศที่ค่อนข้างอบอ้าว ที่ทำให้พืชสายพันธุ์โบราณเมื่อ 20 ล้านปีที่แล้วยังคงสืบพันธุ์และดำรงเผ่าพันธุ์อันเก่าแก่ของมันมาจนถึงวันนี้ บนเกาะที่เหมือนกับกาลเวลาถูกหยุดเอาไว้กลางมหาสมุทรอินเดียณดินแดนเล็กๆ อันแสนมหัศจรรย์ที่ชื่อว่าโซโคตรา 4. Mystery Spot คือพื้นที่ปริศนาที่ซึ่งเกิดเหตุการณ์ประหลาดขัดแย้งกับกฎเกณฑ์ตามธรรมชาติ ณ ที่แห่งนี้แรงโน้มถ่วงโลกจะผิดเพี้ยนกฎฟิสิกส์จะไม่สามารถอธิบายเหตุการณ์ต่างๆ ได้จนเหมือนกับว่าคุณได้หลุดเข้าไปอยู่ในโลกแฟนตาซี แต่สถานที่แห่งนี้มีอยู่จริง Mystery Spot ที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกอยู่ที่เมืองซานตาครูซรัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา เมื่อก้าวเข้าไปในสถานที่แห่งนี้จะเกิดเหตุการณ์ประหลาดที่หลายคนไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นได้จริงบนโลก สิ่งของจะไหลขึ้นสู่ที่สูงความสูงของคุณจะไม่คงที่ตัวคุณจะเอียงจนคุณสามารถเดินขึ้นไปบนกำแพงได้อย่างน่ามหัศจรรย์ ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะขัดกับแรงโน้มถ่วงโลกไปซะหมด ซึ่งแม้ว่าจะมีทฤษฎีมาค้านว่าเกิดจากความเอียงจนทำให้เกิดภาพลวงตา แต่ความประหลาดของสถานที่แห่งนี้ก็ยังคงดึงดูดคนจากทั่วโลกให้ได้ไปทดสอบเป็นจำนวนมาก
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ